สำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของกลุ่มระยะกลางกันแล้วนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าสกิลต่างๆในคลิปนี้นะครับผมจะทำงานในการแข่งขันระยะกลางเท่านั้นนะครับ ซึ่งจะมีสกิลอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยครับสำหรับสกิลแรกนะครับผมก็จะเป็นสกิลสาย Recovery นะครับผมกับสกิล Rosy Outlook นั่นเองนะครับ โดยสกิลนี้นะครับผมจะทำงานในตอนช่วงกลางเกม และตัวเราเนี่ยทำการอยู่ที่หัวแถวนะครับผมจะทำให้ม้าของเราเนี่ยเหนื่อยน้อยลงนะครับ โดยสกิลนี้ก็จะเป็นสกิลก่อนหน้าของ Rare Skill อย่าง Track Blazer นั่นเองครับสำหรับสกิลถัดมานะครับผมก็คือ Soft Step โดยสกิลนี้นะครับผมจะช่วยทำให้ม้าของเราเนี่ยเหนื่อยน้อยลงตอนที่ทำการเปลี่ยนเลนวิ่งนั่นเองนะครับผมสกิลนี้เนี่ยจะเป็นสกิลก่อนหน้าของ Rare Skill Miraculous Step นั่นเองครับสำหรับสกิลถัดมานะครับผมนั่นก็คือ Up Tempo โดยสกิลนี้นะครับผมจะทำงานตอนช่วงกลางเกมนะครับ โดยที่เราจะต้องอยู่ในกลุ่มนำนะครับผมจะช่วยทำการเพิ่มความเร็วให้สำหรับสกิลนี้เนี่ยก็จะเป็นสกิลก่อนหน้าของ Rare Skill Killing Tune นั่นเองนะครับผมสำหรับสกิลต่อมานั่นก็คือ Steadfast ครับ เป็นสกิลที่จะทำงานในตอนช่วงโค้งสุดท้ายนะครับผมหากเราสามารถที่จะทำการเอาชนะการดวลจนสามารถที่จะแซงไปได้เนี่ยความเร็วและอัตราเร่งก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผมโดยสกิลนี้นะครับผมจะเป็นสกิลก่อนหน้าของ Rare Skill Unyielding นั่นเองนะครับสำหรับสกิลถัดมาอย่าง Medium Straightaway นะครับผมกับสกิลที่มีทุกระยะอย่างสกิลทางตรงนี้นะครับผมสามารถที่จะทำการอัพขึ้นจากวงกลมวงเดียวเป็น 2 วง เพื่อที่จะเพิ่มความแรงได้ครับ โดยที่สกิลนี้เนี่ยจะช่วยเพิ่มความเร็วในตอนทางตรงนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับผมนั่นก็คือ Medium Corner ครับผมสกิลนี้แน่นอนเลยครับผมก็จะเหมือน Medium Straightaway เลยนะครับแต่ว่าใช้ตอนเข้าโค้งนั่นเอง สามารถที่จะทำการอัพขึ้นไปเป็น 2 วงได้เช่นกันครับสำหรับสกิลถัดมานะครับนั่นก็คือ Thunderbolt Step นั่นเองนะครับผมโดยสกิลนี้นะครับผมจะเป็นสกิลที่ใช้แย่งตำแหน่งจากคู่ต่อสู้นะครับโดยจะทำงานในตอนช่วงกลางเกมสกิลนี้เนี่ยก็จะเป็นสกิลก่อนหน้าของ Rare Skill อย่าง Lightning Step นั่นเองครับสำหรับสกิลถัดมานะครับนั่นก็คือ Hawk Eye สกิลนี้เนี่ยจะช่วยทำการเปิดมุมมองของม้าเราเนี่ยให้ดีขึ้นนะครับผมเพื่อที่จะทำการหาช่องว่างที่จะหนีออกมาในตอนช่วงท้ายเกมนะครับโดยสกิลนี้นะครับผมก็จะเป็นสกิลก่อนหน้าของ Rare Skill Clairvoyant นั่นเองนะครับผมสกิลต่อมาก็จะเป็นสกิลกลุ่ม Debuff นะครับผม Tether ครับผมโดยสกิลนี้เนี่ยจะเป็นสกิลที่จะทำงานในตอนช่วงท้ายเกมนะครับโดยจะทำการลดความเร็วของคู่ต่อสู้ลงนะครับผมซึ่งสกิลนี้เนี่ยจะเป็นสกิลก่อนหน้าของ Rare Skill Dominator นั่นเองนะครับและสกิลสุดท้ายนั่นก็คือ Murmur นั่นเองนะครับผมโดยสกิลนี้นะฮะจะทำงานในตอนช่วงกลางเกมครับซึ่งจะเป็นการบ่นรบกวนสมาธิของคู่ต่อสู้ที่อยู่ด้านหน้าครับใช่ครับผมม้าของเราเนี่ยจะทำการบ่นคู่ต่อสู้ที่อยู่ข้างหน้านะครับผมโดยสกิลนี้นะครับผมก็จะเป็นสกิลก่อนหน้าของ Rare Skill Mystifying Murmur นั่นเองนะครับผม และทั้งหมดนี้ก็คือสกิลของกลุ่มระยะกลางนั่นเองนะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับผมสกิลของกลุ่มนี้นะฮะส่วนใหญ่แล้วจะมีทั้งสกิลก่อนหน้า แล้วก็ rare skill เกือบทั้งนั้นเลยนะครับผมหากคุณชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe เอาไว้และอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของทางช่อง และสำหรับในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ